Get, get, get on my head. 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 Get, get, get.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผม เจวิเกเตอร์ จะมา พูดถึงจุดเด่นจุดด้อยข้อดีข้อเสียของเจ้า ADV สามห้าศูนย์ นะครับ หลังจากใช้งานมาครบ เจ็ด วันนะครับ อันนี้ก็คือเจ้า ADV สามห้าศูนย์ ของผมนะครับ ตอนนี้นะครับเจ้า ADV สามห้าศูนย์ ของผมนะครับ ก็ได้วิ่งไปนะครับ ทางทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ที่วิ่งไปก็คือ สี่ร้อยยี่สิบเก้า โลนะครับ เจ็ดวัน เจ็ดวันนี้ครึ่งพันแล้วนะครับ ก็ผมเป็นคนที่ใช้รถไปในการทำงานทุกวันนะครับ แล้วผมก็เพิ่งอัพ ซี ซี นะครับ มาจากคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็นะครับใช้แทนคันเดิมเลย คันเก่าคันเดิมเลย เรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียของ ADV สามห้าศูนย์ นะครับ ก็คือข้อดีก็คือ หนึ่ง ครับ หล่อนะครับ คันนี้หล่อมาก ไปที่ไหนก็มีแต่คนมอง มีแต่คนถามนะว่า เอ้ย ยี่ห้ออะไร รุ่นอะไร กี่ซีซีนะครับ อ่า บางคนก็ถามว่า อ่า เหมือน เหมือน Forza ไหมนะครับ อันนี้คือข้อดีเลยนะ ข้อดี มีแต่คนแบบให้ความสนใจนะครับ ด้วยความที่มันออกมาใหม่ แล้วก็ด้วยความที่ต้องยอมรับว่าเจ้าตัวนี้หล่อจริงๆนะ ห้าสิบ อันต่อมาก็คือผมรู้สึกว่าเจ้า ADV สามห้าศูนย์ เนี่ยก็คือเหมาะสำหรับคนที่ อ่า เดินทางบ่า ด้วยแฮนด์บาร์ที่กว้างเนี่ย จะทำให้รถเนี่ยนะครับ เวลาเราขี่ มันก็จะมีความสะดวกสบายนะครับ ข้อดีต่อมาของเจ้า ADV สามห้าศูนย์ นะครับ ก็คือในเรื่องของเบาะของเขานะครับ ยอมรับว่าเบาะนี้นั่งสบายมากถ้าเทียบกับเจ้าคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวเก่าของผมนะครับ เพราะว่าเจ้าคลิกเนี่ยเบาะมันเล็กใช่ไหม ก็ไม่ถึงกับเล็กมากนะ ถ้าเทียบกับรถใน ซี ซี เท่ากันนะครับ แต่ด้วยความที่เจ้า ADV สามห้าศูนย์ เนี่ยเบาะค่อนข้างใหญ่นะ ก็ทำให้นั่งสบายนะครับ นั่งทีก็คือหลังตรงเลย นั่งเนี่ยหลังตรงสบายมากนะครับ ข้อดีจุดที่สามของเจ้า ADV สามห้าศูนย์ นะครับ ก็คือเจ้าโช้คหลังของเขานะครับ โช้คหลังเขาเนี่ยเป็นซับแทงนะครับ มาจากโรงงานเลยนะครับ ได้ใช้รถคันนี้นะมาเป็นระยะทางนะครับ สี่ร้อยกิโลก็เมื่อเช้านะครับ ผมเพิ่งเห็นว่าตรงนี้นะครับ มันก็จะมีเหมือนเป็นคราบนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวใครที่รับรถไปนะครับ หรือว่าเพื่อนๆคนใหม่ที่รับรถ เอ่อ ให้เพื่อนๆเช็คตรง ตรงในส่วนของโช้คนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า อ่า รู้สึกว่าในกลุ่มเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องโช้คอยู่ดูนะครับ หนึ่งคันเห็น เห็นหนึ่งคันนะ แต่ของผมเนี่ยเมื่อเช้าผมเห็นว่ามันจะเป็นเหมือนคราบคราบน้ำมันนะ แต่ผมนี่กำลังเช็คอยู่ว่ามันเป็นคราบน้ำมันที่กระเด็นขึ้นมาหรือว่าจากตัวโช้คนะครับ ข้อดีต่อมาของเจ้า ADV สามห้าศูนย์ ครับ ก็คือเรื่องของล้อแม็กลายแม็กของเขานะครับ ก็จะเป็นลายแม็กที่ อ่า สวยงามครับ ดูหล่อหล่อนะครับ อ่ เพื่อมาสังเกตกันใกล้ๆนะครับ ว่าแม็กของเขาเนี่ยจะไม่ได้เป็นแบบว่าวางตรงๆนะครับ คือวางเฉียงก็คือเฉียงซ้ายเฉียงขวาใช่ไหมครับ แล้วดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะไม่ได้วางตรงตรงแกนกลางของล้อนะ มันจะเหลือบๆกันอยู่อ่าตรงนี้จะชัดเจนมากว่ามันไม่ได้วางตรงแกนกลางของล้อนะครับ มันจะวางเหมือนเยื้องมาทางซ้ายหนึ่งซี่เยื้องไปทางขวาหนึ่งซี่ เพื่อรองรับแรงกระแทกเวลาเราไปในทางออฟโรดข้อดีต่อมาจุดต่อมานะครับของเจ้า ADV สามห้าศูนย์ ก็คือตรงนี้ครับ ตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าเป็นของ Forza เนี่ยเขาจะยาวขึ้นไปใช่ไหม มันจะเป็นแบบยาวขึ้นไปใช่ไหมครับ แต่ของของเจ้า ADV สามห้าศูนย์ เนี่ยก็คือเขาเว้นนะครับตรงนี้มานะครับให้เราเนี่ยสามารถเหยียบได้เต็มที่นะครับ ตรงนี้เวลาเราไปเจอทางที่มันสมบุกสมบันเนาะเราก็สามารถยืนขี่ได้นะครับยืนขี่ได้ด้วยความมั่นคง มีที่เหยียบตรงนี้นะครับ ตรงนี้เหมือนมันว่าเว้นไว้ระหว่างเท้าของเราพอดีเวลาเราเราเหยียบไปใช่ไหมครับ มันก็จะมีจุดเว้ากลางเท้าของเรา มันจะได้พอดีนะครับ จะได้มั่นคง อันนี้คือจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเขาเลยนะสำหรับเจ้า เอ ดี วี สามห้าศูนย์ นะครับ ในส่วนต่อมานะครับในเรื่องของชิลของเขานะชิลหน้านะครับ ก็อย่างที่ผมได้ใช้อยู่เป็นประจำก็คือผมจะใช้ ชิลหน้าครับระดับที่สามระดับที่สามเนี่ยมันจะพอดี สำหรับผมนะครับจะพอดีสำหรับผมเลย เวลาผมขี่ใช่ไหมครับเวลาผมขี่ลมเนี่ยก็จะเลยไม่ถึงกับเลยหมวกนะครับมันก็จะปะทะช่วงระหว่างครับระหว่างหน้าผากของหมวกเนี่ยขึ้นไปนะมันก็จะอาจจะโดนลมนิดหน่อยแต่ว่าตรงนี้กำลังพอดีนะครับถ้าเป็นระดับสูงสุดก็จะไม่ไม่โดนเลยนะครับสำหรับผมนะไม่โดนเลย หรือว่าใครชอบซิ่งๆนะครับผมก็แนะนำอันนี้เลยจุดแรกเลยครับจุดแรกก็จะ ซิ่งนิดนึงตัวตัวโดนลมนะครับหัวโดนลมก็ขี่สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับมันก็ได้ความ ความสนุกอีกแบบหนึ่ง ในเรื่องของใต้เบาะนะครับใต้เบาะก็คือจะกว้างเท่าเจ้าอ่า Forza สามห้าศูนย์ เลยนะครับตรงนี้ก็จะมีที่กั้นมาให้เหมือนกันเลยนะครับมาดูตรงนี้กันหน่อยดีกว่าตรงนี้ทุกคนอาจจะไม่ค่อยสังเกตนะนะครับ อันนี้เผื่อเพื่อนๆที่อยากได้รถนะครับอยากรู้ข้อมูลของรถ แบบ เอ่อเพิ่มมากขึ้นนะสังเกตตรงนี้นะครับเขาบอกมาว่าอัตราเฉลี่ยกินน้ำมันก็คือ ยี่สิบแปดจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับหรือว่าหนึ่งร้อยกิโลเนี่ยจะใช้น้ำมัน สามจุดห้า ลิตรนะครับซึ่งสำหรับผมเนี่ยที่ขยับมาจากหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีเนี่ยผมบอกตามตรงว่าผมตกใจมากในการกินน้ำมันของมันเพราะว่ามันค่อนข้างกินน้ำมันเหลือเกิน จากผมเคยใช้เฉลี่ยอยู่ประมาณสี่สิบบวกโลลิตรใช่ไหมครับด้วยความเร็วประมาณอ่าแปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยอะไรประมาณนี้ แต่พอมาใช้เจ้า ADV สามห้าศูนย์เนี่ยมันเหลือแค่นี้นะครับแต่หน้าไมล์หน้าปัดนะครับถ้าเราขี่ดีๆเลยเขาเล่นดีๆอาจจะได้ถึงสามสิบนะเพราะว่าทุกวันนี้ผมขี่อยู่ประมาณสามสิบกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ตรงนี้ก็สำหรับใครที่เป็นมือใหม่แบบผมนะ ก็ต้อง <laughs> ก็ต้องอาจจะตกใจกันนิดนึงว่าทำไมมันกินน้ำมันเยอะจังนะครับ ก็ผมก็ได้ไปถามในกลุ่มเนาะเขาก็บอกว่าเนี่ยแหละตาม ซี ซี ของมันนะ มันยิ่ง ซี ซี เยอะนะครับ ก็ยิ่งกินน้ำมันค่อนข้างเยอะ แม้ความเร็วจะเท่ากันนะครับ แต่กินน้ำมันค่อนข้างเยอะกว่าเลยนะครับ ตรงนี้ก็ฝากไว้สำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้นะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับสำหรับผู้ใช้งานจริงอย่างผมนะ ที่ใช้งานรถเจ้า ADV สามห้าศูนย์ นะครับ ในการขี่ไปทำงานนะครับ ทุกวันเลย ใช้ไปทุกวันใช้แทนคันหลักคันเดิมก็คือ คลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะ ก็สำหรับใครที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง เจวิเกเตอร์ ด้วยนะครับ ก็จะทำคอนเทนต์นะเกี่ยวกับการขี่เจ้า ADV สามห้าศูนย์ นี่แหละนะครับ ในชีวิตประจำวันทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยววันไหนใครผ่านมาราชบุรีนะครับมาสุดก็ทักมาได้นะ เดี๋ยวผมขี่ไปให้ดูให้ชมนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ สวัสดีครับ
Get, get, get on my head.
ใช่ไหม
Get, get, get on my head.